今日は少しだった脱ぎ捨てたいけど期待を超えられず傷が増えてく。
อืมต้องมาจริง เฮ้ยหน้าตาอะไรแก
น้ำตาไหลเลย ขนาดนั้นเลยอ่ะ
อุตส่าห์อัดไปอย่างดี
<laughs>
เฮ้ย
อุ้ยเปิดมาแม่งยิงกันเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ยังไม่ได้ปืนเลย รีบยิงเหรอ โอ้โห สุดยอดมาก
เรียบร้อยแล้วหนึ่ง
ปืนกูยังไม่ได้เลย
อืม เกิดผิดชีวิตเปลี่ยนนะฮะบอกไว้ก่อน มีอะไรให้รู้มั้งไม่มีอะไรให้รู้เลย ปิดประตู
เฮ้ย
ศพ
นี่ จาม <laughs> จามใส่ไม้เฉยเลย
ปิดประตูอำพรางศพ
ฆาตกรรม อำพราง ได้ยินเสียงตีนฮะ เอาไงฮะได้ยินเสียงตีนแล้วฮะ หายตัว โอ้
มาชุบเพื่อนอะไร
มันอยู่นั่น มันอยู่นั่นมันปลามก คิดว่ามึงจะทำอะไร คิดว่ามึงจะทำอะไร
เกิดไม่
อะ คิดว่ามึงเจ๋งมากไหมเฮีย เจ๋งมากมั้งมาคนเดียวอ่ะอย่าห้าวน้อง ขอร้องอย่าห้าว
ไม่มันจะมาชุบมันจะมาเก็บแท็กเพื่อนไง
อ๋อ
แม่มาอย่างเท่เปิดประตูปั๊บจะเอ๋สไปร์บัตเตอร์ฟักเกอร์
กูเห็นคุณเข้าไป ขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่มาแจก วันหลังจะเนรคุณ ได้ยินเสียงตีนอีกแล้ว
คน
เป็นหน่วยซ้ำไอ้เหี้ยใครรู้ไปหมดเลยเนี่ย
วิ่ง มือไว
ไอ้สัส
มือไวเป็นเหตุสังเกตได้
ชนกระจกออกมา น้ำตากระเซ็นเพราะว่าฉันเป็น บาดทะยัก <laughs>
มันทะยักเหรอวะ ตอนนี้มาอยู่ใกล้ทางดูซิว่ามีอะไรให้รู้บ้าง
ไม่มี หมดแล้วไปเข้าวงไปเมืองต่อไป โอ้โห เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว อยู่ในเมืองนั่นแหละเราเข้าไปมันกับมันเถอะโอ้โหมันเดินหนีมานี่ แรมเลย ขอลองหน่อยนะ เห็นนะ นายจะไปไหนเหรอ
เออกูด้วย
อะไร <laughs> อะไร
โดนลุมชะกรรม
โดนลุมสกรรม
โดนลุมชะกรรม
โอ้ย กูยังอันนี้ไม่เสร็จเลยแป๊บนึงแป๊บนึง กำลังไป กำลังเสริมกำลังเข้าไป อุ้ยอุ้ยไหวไหมไหวไหมไหวไหม
เนี่ย บ้านเนี่ยบ้านเนี่ยบ้านเนี่ยเนี่ยนะบ้านตรงที่เอ็มผ่านเมื่อกี้นะมันอยู่ในบ้านนะ
อ๋อนั่นเหรอ
อยู่ในบ้าน
ไปแล้วหนีไปแล้วหนีไปแล้วไปไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ โอ้
อืม
เสียวบ่ ปาทุ ปาทุปาทุ ปาทุ ก็หลายเด้
เยอะเกิน
มาเมีย บ่ได้ยานได้ล่ะ
เงียบ ยัง
เป็นไร
ไม่ได้ ว่าง ศพเต็มเลย
เสมือนท้องฟ้าวิปริตเปิดซิงกระจกโดยการชนแม่ง
เป็นสิ่งที่
เออชนกูเข้าไป
เอาเลย
ไอ้สัตว์นี่เอาไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้ยเหี้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
แต่แล้ว แต่แล้ว
โอ้ยเกือบเฮ้ยใครยิง
โอ้ย
ก่อนหน้านั้นก็เก็บ อัพเวลไม่ใช่อัพ skill
แล้วก็อัพ skill ต่อไปนะ
มา เป็นอะไรกับรั้วเนี่ย
สะใจ
เอาที่มึงสบายใจนะ อ๋อเหี้ยขับรถมันซื้อใบขับขี่แล้วมึง
เน้น
อะไรเดี๋ยวเฮ้ย
อะไรคุณอะไรคุณอะไรอะไรอะไรคุณอะไรคุณ แม่จะมาดักอย่างนี้เหรอ
อย่างนี้ก็ได้เอ้ย เดี๋ยว มันมาจากไหน เอาชนะมาให้ได้เก็บแท็กกูมา แล้วกูจะแก้แค้นมัน
ชุบแล้วชุบแล้ว
โอ้โหรถถังนี่ อ๋อมันจะมาเอารถถังแน่ๆ
เออ โอ้เห็นอย่างนี้มาเอารถถังแน่นอนแหละ
เออ ลงฝั่งตรงข้ามแล้วกันนะ
เออใช่ใช่
เพื่อไม่ให้เป็นการปะทะกันระหว่างกูกับมันเพราะกูยังไม่มีปืนเลย ตายทีกูได้ใช้ปืนใหม่เลยเนี่ย
อุตส่าห์เจอของดีอะใช่ไหม
เออ อุตส่าห์เจอ M4 อ่ะ เดี๋ยวกูจะไปช่วยนะ รอแป๊บ ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวได้บาสก้าแล้วหนึ่งใช่ไหม
ใช่อุตส่าห์ได้บาซูก้านะ กำลังว่ายน้ำไป
เชี่ย
อะไร
ก็เชี่ยเลย
เกิดอะไรขึ้น
ยิงทีเดียวเกาะกูหายเลย
โอ้โหเฮ้ยเอ้ย
จากไหนวะเนี่ย เข้าวงดีกว่า
ไปเลย
เกินไปหยุดที่ลงด้วยอันตราย
เสี่ยงเกินไปมันไม่ดี บ้านคนรวยฮะเข้าไปเลย
เออไปวะ
เปิดซิงกระจก ขึ้น เก็บกระเป๋า อย่าลืมแท็กซี่ไว้ในกระเป๋า เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยเปิดซิงกระจกแล้วก็หายตัวซะ
เรียบร้อยแล้วหนึ่ง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับมีโอกาสจะเนรคุณนะ เฮ้ย โอ้นั่นนั่น จะมาเอาไอ้ดอกแล้วดิ มอไซค์ใครมาจอดไว้ตรงนี้ ไปเลย พอเหอะเหี้ย ไรสาระวะขับมอไซค์ โอ้ เสียงปืนอันหน่วงหนักหน่วงหนัก เออนั่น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 เห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ระวังเลยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปละไปละ อุ้ยแหลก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 ช่วยด้วยช่วยด้วยแหลกแหลกแหลก อุ้ยอุ้ยเออ
โอ้ไม่
เรียบร้อยเฮ้ยเอ้ย โอ้ ฮะ พ่อหนุ่มปืนทอง เอาเลย โอ้โหแม่ง สโมกหลายที่มาก จังหวะนี้หาที่หลบไม่ทัน
มันเป็นทองเติมเกี่ยวกูไม่ทองแล้วนะจ๊ะไอสัตว์3 ตัวนะมึง
เอ้ย สิวๆนะ เป็นมึงเอาสบายอยู่แล้วนั่นน่ะเห็นไหม มีอีกคนนึงอีกคนนึงโอ้โหไม่ทัน
โอ้โห กระสุนหมดก่อน
โอ้ อันดับ3อ่ะเฮ้ยเฮีย
สามก็ยังดี
อันดับ3ก็ยังดีวะ
เดี๋ยวว่าไปสีได้
โอ้ยเสียงแม่งเสียงโคตรสิ้นหวังเลย พอเลย
โอเคครับผมบ๊ายบาย
ไปดีกว่าเฮีย